รถสายประหยัดเข้ามาอีกหนึ่งคันค่ะกับ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ E Turbo ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันน้ำน้ำมันมากๆนะคะ ราคาเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หากคุณกำลังมองหารถที่ผ่อนไม่แพงนะคะ แต่ขับไปทำงานได้ทุกวันโดยที่น้ำมันก็ไม่เปลืองด้วยนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ E Turbo นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นเช่นไรนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะพาไปรับชมกันในคลิปเต็มนะคะ ก็จะรีวิวให้คร่าวๆนะคะ ว่าทั้งภายนอกภายในนะคะ เครื่องยนต์เครื่องยนต์ของรถเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ไปรับชมกันต่อได้ในคลิปเต็มเลยจ้า สวัสดีค่ะ ลูกค้าและผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ชื่นชอบรถมือสองหรือกำลังตามหารถมือสองไว้ใช้สักคันนะคะ คุณอาจจะมาเจอคลิปนี้เข้าเพราะว่าคุณอาจจะตามหารถที่กำลังผ่อนไม่แพง ประหยัดน้ำมัน แต่ว่าสวยสปอร์ตนี่แนะนำคันนี้เลยนะคะ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ E Turbo ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเลยนะ หายไปเนี่ยเป็นประมาณ สองแสน เลยนะคะ เครดิตดี ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวจะพาไปรับชมตัวรถกันคร่าวๆเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลย จะเป็นกระจังหน้าเป็นลายรังผึ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยจะเป็นโครเมียมประมาณครึ่งสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของนิสสันนะอ่ะ ตรงนี้จะเป็นเหมือน เอ่อ คล้ายๆกับ แบบเดียวกับตัวรถ แต่ว่าเป็นแบบสีดำเงาแบบนี้นะคะนี่ ไฟคู่หน้าจะเป็นไฟหลอดฮาโลเจนแบบนี้นะคะ นี่แต่ว่าของเขาจะดูเท่ๆหน่อยนะ เพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นสีดำทำให้ดูแบบว่าหล่อแบบดุๆหน่อยนะคะ แต่ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะ แต่จะเป็นใส่แบบนี้ให้แทนนะคะคันนี้นะอ่ะ ฝากระโปรงรถจะเห็นได้ว่าเหลี่ยมคมสันชัดเจน ไม่มีรอยยุบแน่นอนนะคะนี่ เป็นเส้นตรงๆเลย เหลี่ยมคมสันรถก็เช่นกันชัดเจนไม่มีรอยยุบแน่นอนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่เหลี่ยมคมสันรถชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยยุบไม่มีรอยบุบเข้าไปแน่นอน ส่วนล้อนะคะจะเห็นได้ว่าเป็น ล้อกระทะนะคะ จากโรงงานนิสสันเลยนะนี่เป็นล้อกระทะนะคะ แบบนี้เลยไม่มีรอยครูดฟุตบาทใดๆเลยนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่จะตัดด้วยสีดำคันนี้เป็นสีขาวมุกนะ เป็นสีขาวมุกเลย ที่จะเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ อ่าลืมบอก กระจกเป็นของโรงงานนิสสันแท้นะคะ แบบนี้เลย มาที่ภายในกระจกกันบ้างนะคะ มาที่ภายในกระจกกันมาอ่ะมาที่ภายในกันบ้างนะคะ นี่ นี่นะคะ แผงประตู ไม่มีร่องรอยชำรุดเสียหายแน่นอนนะคะ ไม่มีรอยขูดขีดฟุตบาทอันนี้ไม่ไม่ได้เพเยอหรือไม่ได้พังนะคะ มันเป็นมันเป็นรูปทรงของรถคันนี้เองนะคะ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะ นี่ ก็มีที่ล็อกประตูแล้วก็เปิดปิดหน้าต่างสีบานนะคะปรับกระจกซ้ายขวานะคะอ่ะ นี่มีการ รอยลื่นถลายรถด้วยนะคะคันนี้นะคะแล้วก็พับเก็บกระจกแบบไฟฟ้าเนาะอ่ะซอกประตูก่อนเลย หัวน็อตเดิมจากโรงงานไม่มีร่องรอยงัดแงะแกะออกนะคะแบบนี้เลยนะ แบบนี้เลย นี่นะคะ อ่ะ นี่สติกเกอร์เดิมจากโรงงานเลยค่ะ สติกเกอร์เดิมจากโรงงาน หงลงหัวน็อตจากโรงงานแน่นอนไม่มีร่องรอยงัดแงะแกะออกนะคะอ่ะ มาต่อกันที่ คานกันบ้างอ่ะนี่นะคะ เม็ดอาร์คเดิมๆตรงขอบประตูนะคะนี่เรียงตัวสวยๆแบบนี้ ไม่มีร่องรอยการชนหนักการซ่อมประตูแน่นอนซ่อมโครงสร้างแน่นอนนะคะ นี่นะคะ อ่าต่อไปประตูหลังกันบ้างค่ะ ประตูหลังขวา อ่า กระจกของนิสสัน ลูกค้าอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะนี่ นะคะกระจกจากโรงงานนิสสันเลย ซอกประตูประตูแห้งสนิทไม่มีร่องรอยการพ่นสีหรือแม้แต่หัวน็อตขยับเขยื้อนนะคะไม่มีร่องรอยงัดแงะแกะออกนะคะหัวน็อตเดิมจากโรงงานเลย นี่นะคะอ่ะ โครงสร้างประตู หลังขวากันบ้างนะคะโอ้เหนียว อ่าเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้ กลมดิกทุกวงไม่มีร่องรอยซ่อมหนักแน่นอน นะคะ เดี๋ยวไปดู ที่ท้ายรถกันบ้างนะคะเป็นที่เก็บของข้างหลังเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะอ่ะ ล้อหลังเป็นล้อกระทะไม่มีร่องรอยการครูดฟุตบาทแน่นอนนะคะนี่ ยังสวยๆแบบนี้เลยไฟท้าย สวยๆแบบนี้จากโรงงานเลยนะคะจะเห็นได้ว่าขอบขอบเนี่ยเขาแต่งมาให้เป็นสีดำดูสวยแบบนี้ดูหล่อแบบนี้เลยนะคะนี่ เทอร์โบตัวหนังสือนิสโลโก้นิสสัน รุ่นอเมร่านะคะนี่อยู่สวยครบทุกจุดนะคะอ่ะ นี่นะคะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะคันนี้นี่นะ อ่าเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในกันบ้างนะคะมาต่อกันที่ฝากระโปรงด้านในรถนะคะให้ดูโครงสร้างฝากระโปรงก่อนเลยจะเห็นได้ว่าหัวน็อตเดิมจากโรงงานนะคะนี่ พรมกันลงกันรอยอะไรก็ไม่มีร่องรอยฉีกขาดนะคะนี่ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยแบบนี้ ไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนฝาท้ายกระโปรงแน่นอนนะคะ สายไฟเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้เลย หัวน็อตเดิมนี่นะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เนื่องจากเก็บสายไฟแล้วมันทับอยู่นะคะอ่ะนี่เลยนะคะ ซีลขอบอะไรก็เรียบตรงเป็นเส้นตรงสวยๆแบบนี้เลยเอามาต่อด้านในกันบ้างมีไฟส่องสว่างให้หนึ่งดวงนี่ เห็นไหมคะ โค้งมนเรียบสนิทไม่บิดเบี้ยวเลยนะคะ หัวน็อตเดิมจากโรงงานดูได้เลยค่ะ เก็บสายไฟให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลย ส่วนพรมปูท้ายนี่สะอาดไม่มีร่องรอยฉีกขาดชำรุดแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่หนึ่งเส้นนะคะ และอุปกรณ์การเปลี่ยนล้อยางแบบนี้นะคะนะคะอ่าไปต่อกันที่ด้านซ้ายรถกันบ้างนะคะนี่เหลี่ยมคมสันรถอยู่ชัดเจนแน่นอนไม่มียุบแน่นอนนะคะอ่ะล้อหลังซ้ายไม่มีร่องรอยครูดกับฟุตบาทเช่นกันนะคะ ยังสวยๆอยู่นะ แล้วก็แผงประตูหลังซ้าย นี่นะคะ ไม่มีร่องรอยชำรุดเสียหายขีดข่วนใด ๆ กระจกจากโรงงานนิสสันนะคะอ่ะโครงสร้างประตูหลังกันบ้างเลย เม็ดอาร์คเรียงตัวสวย อันนี้ไม่ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นสายลูกค้าเขาคนเดิมเขาติดเป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์ไว้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องตกใจ อ่านี่นะคะ นี่เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ซอกประตูก็แห้งๆแบบนี้หัวน็อตเดิมจากโรงงานไม่มีร่องรอยงัดแงะแกะออกเช่นกันอ่ะไปดูประตูหน้าซ้ายกันบ้าง แผงประตูไม่มีร่องรอยชำรุดเสียหายใดๆนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนเลยซอกประตูก็แน่นอนค่ะ แห้งสนิทไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนหัวน็อตหัวน็อตไม่เคยถอดออกเช่นกันนะคะ นี่นี่นะคะ แบบนี้เลยหัวน็อตเดิมลงจากโรงงานแห้งๆแบบนี้อ่ะออกประตูกันบ้างก็นี่นะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้สายกล้องนะคะ ลูกค้าไม่ต้องตกใจอ่ะนะคะ เดี๋ยวจะพาไปรับชมห้องเครื่องกันเลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องของนิสสันคันนี้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่าสายไฟเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยห้องเครื่องไม่มีน้ำมันรั่วซึมใด ๆ เลยนะคะนี่สติกกงสติกเกอร์อะไรเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลย แบตเตอรี่เรามีการตรวจสอบให้ลูกค้าอีกทีนะคะ ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้าแน่นอน บริษัทเรานะคะมีรับประกันตรวจสอบโครงสร้างรถนะคะ จากบริษัทที่ได้มาตรฐานจากยุโรปเลยนะคะ รับประกันว่าบริษัทเราเนี่ยขายรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีไฟไหม้ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะคะอ่ะดูจากหัวน็อตก่อนเลยนะคะนี่ หัวน็อตเดิมๆจากโรงงานนี่ยังมี ตัวอักษรจากโรงงานนิสสันแบบนี้อยู่เลยนะคะนี่ ห้า อา ห้า อาร์ เม็ดอาร์ค เรียงตัวสวยๆแบบนี้สติกเกอร์อะไรก็จากโรงงานเดิมๆแบบนี้เลย นี่นะคะรูคมกลมกิฟ ซีลเรียบร้อยเป็นระเบียบเม็ดอาร์คเหมือนเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยหัวน็อตด้านซ้ายก็เช่นกันมียังมีตัวหนังสืออยู่เลยนะคะ คานด้านหน้า นี่นะคะ นี่ยังมีตัวนี่ ตัวอักษรหนังสือ จากโรงงานแบบนี้เลย หนึ่งอาจจะรีวิวห้องเครื่องไม่ค่อยเก่งนะคะแต่ว่าเน้นจริงใจแน่นอนลูกค้าถ้าไม่มั่นใจในการรีวิวของหนึ่งก็สามารถมาดูรถได้ที่บริษัท thor ออโต้นะคะตั้งอยู่ตรงสี่แยกมีนบุรีนะคะมีสองสาขาด้วยกันสาขาหนึ่งและสาขาสองตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกันนะคะมีรถให้ลูกค้าดูมากกว่าสองร้อยคันแน่นอนลูกค้าสามารถมาเลือกชมเลือกดูได้นะคะห้องเครื่องคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะนี่ นะคะ อ่า เม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะคะเบ้าทรงเบ้าโช้คอะไรก็ไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนนี่นะคะยังมีรอยแต้มสีเม็ดอาร์คเดิมอยู่เลยทั้งซ้ายและขวานะคะนี่เบ้าโช้ค ไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนนะคะเม็ดอาร์คเดิมเลยนะคะอ่า รีวิวห้องเครื่องให้ดูก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปรับชมห้องผู้โดยสารกันต่อ ภายในห้องผู้โดยสารนะคะจะเป็นคุมโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะมาเริ่มจากพวงมาลัยกันเลยพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยสามก้านแบบนี้นะคะส่วน หน้าปัดจะเป็นเรือนไมล์ตัวเลขซ้ายขวาตรงกลางจะเป็นเลขดิจิตอลโชว์ให้ลูกค้าเห็นแบบนี้นะคะนี่เห็นไหมคะเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบสี่ กิโลเท่านั้นนะคะเลขไมล์น้อยมากๆวิทยุเดิมจากโรงงานนะคะนี่ วิทยุเดิมจากโรงงานเลย อันนี้ฟัง เอฟ เอ็ม ได้ เอ เอ็ม ได้นะคะ แต่ว่าเหมือนจะ ฟัง ซี ดี ไม่ได้นะลูกค้าคันนี้ ฟัง เอฟ เอ็ม ได้ เอ เอ็ม ได้เฉยๆอ่า นี่นะคะ ฟัง ซี ดี ไม่ได้นะ ไม่แน่ใจว่าต่อบลูทูธได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวหนึ่งดูก่อน ต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ค่ะลูกค้า ต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ ต่อบลูทูธไม่ได้นะคะ นี่ต่อบลูทูธไม่ได้นะ น่าจะ ฟัง ซี ดี ได้นะคะเดี๋ยวหนึ่งดูก่อน อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ว่าฟัง ซี ดี ได้หรือเปล่า แต่ว่าฟัง เอฟ เอ็ม ได้ เอ เอ็ม ได้นะคะ ต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ ส่วน แอร์ ได้เป็น แอร์ อนาล็อก แบบนี้นะคะ หมุนเอานะคะ นี่ ปรับอุณหภูมิ ปรับความเร็วลมนะคะ แล้วก็อยากให้ไปจุดตรงไหนก็เลือกได้เลย นี่นะคะ มีกระจกไล่ฝ้าให้ด้วยนะคะ ข้างหลังนะ นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะคะ อันนี้ต่อลูกค้าคนเก่าเขา ต่อกล้อง อ่า เขาเรียกอะไรนะ ต่อกล้องบันทึกเหตุการณ์ไว้นะคะ แต่ตอนนี้บริษัทเราเอาออกนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้ามารับรถยังไง เดี๋ยวเราติดตั้งให้ใหม่นะ อ่ะ เบรกมือเป็นคันโยกแบบขึ้นลงแบบนี้นะคะ นี่ กล้องบันทึกเหตุการณ์แต่ว่าเราถอดเก็บไว้นะคะ อ่ะ นี่คอนโซลหน้าก็จะเป็นแบบนี้กว้างๆแบบนี้เลย นะคะ มีที่เปิดกระจกได้สี่บาน กระจกมองหลังเป็น งัดขึ้นงัดลงตัดแสงแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ไฟ นี่นะคะ ด้านนี้ อันนี้ด้านนี้ อันนี้เปิดทั้งสองด้านนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ที่บังแดด โอ้ ที่บังแดดใหญ่มาก อันนี้มีกระจกหนึ่งจุด อันนี้มีกระจกอีกหนึ่งจุดนะคะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างให้อีกตรงกลางแบบนี้หนึ่งจุด นะคะ อันนี้จะเป็นเบาะผ้าลายแบบนี้นะคะ เบาะผ้ายังตึงๆอยู่เลย ไม่มีร่องรอยฉีกขาดชำรุดเสียหายแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวหนึ่งพาไปดูเบาะกัน อันนี้มีโหมดกันรถลื่นไถลให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะมองไม่ค่อยเห็นเปิดประตูก่อน อ่ะ นี่นะคะ โหมดกันรถลื่นไถลนะ อ่ะ เบาะเป็นเบาะผ้าคลุมโทนสีดำแบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้เลย เบาะไม่มีชำรุดเสียหายยังตึงๆอยู่เลยนะคะ อ่า ไม่มีร่องรอยการฉีกขาด อ่า ด้านนี้ก็เหมือนกัน เป็นเบาะผ้าไม่มีร่องรอยชำรุดเสียหายแบบนี้เลย ตึงๆแบบนี้เลยนะคะ ข้อนหลังข้างหลังก็ค่อนข้างกว้างนะคะ นั่งได้สบายมีที่วางแก้วให้ตรงกลางหนึ่งที่ แล้วก็ซ้ายขวาตรงประตูอีกอย่างละจุดนะคะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ อ่ะ หนึ่งรีวิวให้คร่าวๆประมาณนี้นะคะ อาจจะบอกเลยบอกไว้ก่อนว่า เป็นคนรีวิวไม่ค่อยเก่งแต่เน้นจริงใจ <laughs> แล้วก็ รถคันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ อี Turbo นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะ ราคาเพียงแค่ สามแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีผ่อนเริ่มต้น เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจรถก็สามารถแวะเข้ามาดูเข้ามาชมรถจริงได้ที่บริษัท thor ออโต้นะคะ มีสองสาขาด้วยกันตั้งอยู่ใกล้เคียงกันนะคะ อยู่ที่แยกมีนบุรีสุวินทวงศ์นะคะ ถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ เก้า สอง นะคะ หรืออยากจะ add ไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้นะคะ ที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ หก เจ็ด นะคะ ใครมาไม่ถูกอยากให้ส่งพิกัดส่งตำแหน่งให้ก็ทักเข้ามาได้นะคะ ใครอยากจะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้เช่นกันนะคะ วันนี้หนึ่งก็จบรีวิว Nissan Almera คันนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ รีวิวไม่ค่อยเก่งแต่เน้นจริงใจเซลล์หนึ่ง thor ออโต้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมารีวิวรถคันไหนอีก ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซลล์คนนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ